อันนี้ระบบไฟมานะครับ ต่อไปก็ให้ถอดไดสตาร์ทออกมาเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้แล้วนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับผม วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ออโต้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยนะครับ อาการมันก็แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ มีเสียงนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมนะครับ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ DIY นะครับ สาระน่ารู้นะครับผม เสียเวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าได้ความรู้ไปนะครับผม เนี่ยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟก็ไม่ตกนะครับ ปกตินะครับ แปลว่าอันนี้แบตเตอรี่ก็โอเคนะครับ ไม่มีการตกนะครับ ไฟนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวก็ยังทำงานปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นที่แบตนะครับ ไฟตัวนี้จะอ่อนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ จะผิดจังหวะนะครับ การทำงานนะครับผม อันนี้ก็ตัดไปเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ต่อไปก็เช็คตัวอื่นนะครับ ต่อไปก็มาเช็คสายไฟนะครับ ที่เข้าไดสตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันดับแรกก็ถอดหม้อกรองนะครับ ถ้าเป็นของคลิกนะครับน็อตจะมี2ตัวนะครับ ถอดเสร็จก็ ดันออกไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าต้องถอดเบาะฝั่งนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อ มีช่องว่างนะครับ ไปขันในตัวล็อก คาบูตรงนู้นนะครับผม จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการถอดหม้อกรองนะครับ เพื่อต้องการดูไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ถอดออกแล้วนะครับนั่นหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดสายอากาศตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงหม้อกรองมาฝั่งนี้นะครับ จะง่ายกว่านะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากถอดหม้อกรองออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอสายไฟนะครับ ตรงไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ วิธีเช็คนะครับ นี่นะครับ วิธีใช้นะครับ ใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับ วัดสายลบนะครับ ก็สายบวกนะครับ ที่กดมาจากไดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ มิเตอร์เสียแล้วนะครับ ก็จะใช้หลอดไฟแทนนะครับ 12 โวลต์นะครับ สายดำนะครับ ก็คีบไปเลยนะครับ สายลบนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็สายสี เขียวนะครับบวกนะครับ เนี่ยนะครับก็ต่อไปเลยนะครับ ผมก็จะใช้หลอดไฟนะครับสีส้มนะครับของไฟเลี้ยวนะครับเพื่อมาเช็คดูว่าเป็นไฟ ออกมาจากในจุดนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มาแปลว่าระบบไฟเสียนะครับก็ทำการเช็คดูนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดสวิตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับ แปลว่าระบบไฟมาปกตินะครับ นี่นะครับ นี้ระบบไฟมานะครับ ต่อไปก็ให้ถอดไดสตาร์ทออกมาเลยนะครับแต่ว่าผมรู้แล้วนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่นะครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับไดสตาร์ทนะครับผม เนี่ยนะครับก็จะทำการแกะดูข้างในนะครับ นะครับก็แกะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดำมากเลยนะครับ ความสะอาดนะครับในส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ่าน สตาร์ทนะครับเกลี้ยงเลยนะครับหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำการสั่งมาแล้วนะครับ ในราคาไม่ถึง100นะครับ80 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้ถอดของเก่าออกนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ถอดของเก่านะครับนี่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ของเก่านะครับ แล้วก็เอาของใหม่นะครับ ที่สั่งมานะครับ นี่นะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ทำการใช้สปริงตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปด้านในนะครับ เนี่ยนะครับ ก็หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ของเก่านะครับ ขาดหมดเลยนะครับ นี่นะครับ หมดสภาพนะครับ จะมาทดสอบกันดูนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็สายบวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงนะครับ เป็นลบนะครับ ก็แตะให้โดนขั้วลบนะครับ ทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ยนะครับ แกนตัวนี้นะครับ ทดสอบนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กลับมาใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบตอนประกอบเสร็จนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับผม เยี่ยม